และทิ้งมูลครับเริ่มหลังอันนี้ทิกสตาร์
โอเค
โอเคผมเริ่มก่อน stand up Vanguard
นะครับ
turn จั่วครับ ทิ้ง draw ride ขยับลงมาชาร์จหนึ่งแล้วผ่านเลยครับ
ครับ นิ้วครับ หาคุก ตัว อืม อ่ะ8,000
เข้าเลยครับ no guard
เช็คครับ71
แล้วไม่เช็ค front ครับ
ผ่านเทิร์น
turn จั่ว ทิ้งเกรดสองคนนี้ ride ครับ skill เกรดสองเอาเรียนหนึ่งไปเข้า soul จั่ว จากนั้น10,000 van นะผม
เข้าครับเข้าครับ
เช็ค PG ครับผมไม่มีอะไร
71
ผ่าน turn นะผม
ทิ้งบอก มือใบหนึ่งครับ
เอาเป็นเกรดสองครับ
แล้วก็ drop ใบหนึ่งมีอะไรบ้างอ่ะ
มีเกรดสองกับ draw trigger
เอา draw trigger
นั่นแหละ
อืม อ่ะตีละ10,000
ให้15,000ครับขอ over
รางแหวน
โอเคได้ draw
จั่ว ผ่าน turn
turn จั่วครับไม่น่าเลย ทิ้งฮิวครับผม ไป บาสหนึ่งประกันตัวสองคนครับ จากนั้น13 van นะผม van ตี
13 van เอา van เข้าก่อน
เกรดสี่ครับแล้วก็เกรดหนึ่ง โห trigger กูหาย
74
14 van นะผม
14 van
ขอ5 บาท
อืม อ่ะ10,000
turn เลยครับ
อืม ทิ้งนี่ อันนี้ก่อน drop zone ใบหนึ่ง
มีสเกต2แล้วก็ฟอนต์กับฮิว
เอา ฮิวแล้วกัน
โอเค
แล้วก็ skill นี่ สองตัว
โดนแดกกันได้ โอเค
แล้วก็
มีอีกไหม มีด้วย
ใช้นี่เนาะจ่าย
บาโซจัว
อ่ะแค่นี้แหละ ป่ะ
ที่อะไรไงกูรู้อย่างนี้
อ่ะ 23,000
เข้ามาเลยครับ
เช็ค PG เกรดสองเกรดสอง ผ่าน turn
แล้วไปเช็ค PG ครับผม
ผ่าน turn
เทิร์นจั่วโอ้ ไลฟ์เป็นเกียร์4ครับ เชี่ยอะไรเนี่ย โซบาร์1ประกันตัว1คนครับ ประกันเลน่าลง พอครับ คอแล้วก็คอ เชี่ยตานี้มือแม่งเน่าจัด เลน่าติดฟันเอ้ยไม่ใช่ เลน่าถึงแล้วติดฟันนั่นรับบวก5,000เอานี่ตีก่อน15 2 3ครับผมแวนการ์ด
23 25,000เนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้เข้าดีกว่าอ่ะเช็คก่อน เกรดหนึ่ง
skill คนนี้ boost เสร็จเข้า soul ชี้หนึ่งใบบวก10,000ชี้เป็น
skill เลนาร์ดเกิดก่อนนะ
เลนาร์ดเกิดก่อนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตีตั้งแถวด้วย
เลนาร์ด
ตีตั้งแถวด้วยนะครับ อย่าลืม
อ๋อแปลว่ากอซิล่าตายด้วย แล้วคนกอซิล่าตายด้วยเอเลนาตีทั้งแถว กอซิล่าตัวกอซิล่า แล้วก็ชาร์จ2เนาะใช่ไหม อ๋อใช่ชาร์จ2คอได้2
คอไม่ได้ครับ ต้องไปล่างเกรดสาม
อ๋อต้องเป็นลากเกรด3ได้แค่ชาร์จเนาะ
ได้ชาร์จครับได้ชาร์จ
อ๋อโอเค แล้วก็ ชี้คนนี้บวก10,000 อันนี้18บวก8,000เป็น26วันก่อน
26วันกราด อ่ะ PG ทิ้งเกณฑ์หนึ่งนี่
วันตี13เบาๆ
13เอาไปเข้าก่อน เช็คเลย
triple drive heal ไม่ได้พลังให้ เลน่า เอ้ย เช็คไม่มีเช็คไม่มี
เกรดสอง
ตีเสร็จบาสหนึ่งโซบาสห้า จะยืนอยู่แถวหน้าทุกใบ วันได้ลดลง2จากนั้นวันตีต่อ13ได้เดียว
ไปเดียวเหรอ
ใช่
อ่ะ33นิดเนาะ
มิดเลยหรือไม่ก็โอเวอร์เข้า เอาแป๊บนึงนะครับ
เช็คเลย
แป๊บนะ โอเค เช็คครับผมฮิวครับผมฮิวไม่ได้เหมือนเดิมพลังให้ข้างนี้ ไอ้ใบนี้มันต้องตีเหรียญบูนนะถึงจะได้เอาเรียเข้าโซลแล้วมือแล้วเอามือ แล้วเอาโซขึ้นมือนะ
ได้ทั้งคู่ครับได้ทั้งคู่
เอาได้ทั้งคู่อ๋อโอเคงั้นเอาคนนี้ตีก่อนเอาคนนี้เข้าโซ
ต้องกด counter blast หนึ่งด้วย
อ๋อเออใช่เขาได้ป่ะเออแต่ไม่มีนี่หว่าลืมไป อันนี้ตี28ครับ
28อีกข้างเท่าไหร่อ่ะ
อีกข้าง25ครับผม อันนี้25ครับผม
25
คิดชาร์จโอเค
PG ทิ้ง
PG โอ้โห
PG ทิ้ง มือเหลือกี่ใบอ่ะ
มือเหลือ8ใบครับ
8ใบเนาะ
มือเหลือกี่ใบครับ
4ใบ
โอเคผ่านเลยครับ
อ่ะอย่างละสองก่อน
อย่างละสอง โซพีสองพอดีเรียเป็นแถวหน้าหมดแล้วก็มือ เอาเป็น เกรดสาม แล้วก็ เกรดสี่แล้วกัน
อ่ะ
คุกจะมีแปดใบ
ท็อปกองอีกใบหนึ่ง
คุกมีแปดใบ เป็นเกรดเป็นหมา
อ่ะมืออีกใบหนึ่ง แต่ได้จั่ว
โอ้โห เอาให้ดอแล้วก็จั่ว
อันนี้ใช้ skill นี้ก่อนนะ ตอนนี้ คุกมีกี่ใบละ
อันนี้เข้าโซด้วยเป็นคุกอันนี้เข้าคุกด้วยเป็น11ใบ
11ใบเนาะมืออีกใบแล้วกัน
ให้เป็น ออเดอร์แล้วกันแล้วจั่วหนึ่ง
30,000เนาะ
ใช่แถวหน้าบวก30,000
บว กอย่างละคิ
อะไรวะเนี่ย
43,000
สองคีเข้ามาเลยมา
เช็คครับเกรดสอง คีแวน พลังข้างนี้
ตายแน่กู
เกรดหนึ่ง
โอเค3 damage ใบแรกออเดอร์ใบที่2เกรด2ใบที่3เกรด1โอ้โห trigger ก็หายหมด
5,000เอานี้ก่อน 45,000 53,000สองคิ
33 48แล้วก็ให้ใบหน้าเป็น63
สามเนาะอันนี้52,000ว้า40,000 50,000 58,000อันเนี้ยสองคิ
PG ทิ้งฮิว
โอเคผ่านเธอ
เทิร์นจั่ว ได้อยู่จริงเปล่าวะ แม่งเอ้ย1 1 2 3ก็ได้แค่3อยู่ดี คอเจดิ บ้านหนึ่งเต็งเข้าโซ ยิง เอ้ยยิงไม่ได้ดีกว่า แต่ว่าได้เปิดท็อปแค่ใบเดียว เอาเข้าโซ โอ้โห บ้านหนึ่งประกันตัว2คน เกรด3และเกรด2ไม่น่าเก็บใบนี้ไปเลยหาย 5 บวก 5เค battle เลน่าตี15 vanguard
เสร็จ
คนนี้ตี เอาเลน่าเข้า soul จั่วชาร์จ เป็นสองเป็นบทระบบหมื่นเป็น2-3
2 3อ่ะ
van ตี13
13แบงเข้าดีไหมเนี่ย13แบงกี่ได้นะ3ได้ปะ
ได้3ได้
อ่ะ PG ทิ้งไอ้นี่เลย
เป็นเท่าไหร่อ๋อ PG
PG PG PG
เช็คคีออแวนเช็คดอทิกเกอร์โจ1เช็คเกณฑ์1แล้วก็ผ่านเทิร์นตายแน่กู
ตอนนี้โซมีกี่ไม่ไอ้นั้นมีกี่ใบ
ตอนนี้คุกมี10ใบ
โอเคงั้น
มันเท่าเดิมเลยวะ
ท็อปกล้องมาอีกใบหนึ่ง
เป็นโอเวอร์แม่งเอ้ย
ตีละ10ใบก็25,000เนาะ
25
25 2 คี25เป็น38เอ้ย33เอ้ยเดี๋ยวก่อน38 2 คี
อ่ะเข้าเลย
เช็คฮิลได้ฮิลไหมไม่ได้เนาะ
อยู่ไม่ได้
พลังข้างนี้เกรด1เกรด4
ตาย
โอเค